สวัสดีครับ ตอนนี้แอป IG หรือ Instagram ทำเก๋ครับ เพื่อเป็นการร่วมฉลองวันเกิดของแอปในเดือนนี้ ตัวแอปได้ซ่อนเทคนิคลับ ที่ทำให้เราสามารถเลือกเปลี่ยนไอคอนของ IG ได้ถึง สิบสาม แบบเลยครับ อยากใช้แบบปัจจุบัน หรือกลับไปใช้แบบคลาสสิกย้อนเวลาก่อนหน้านี้ที่เราคุ้นเคย หรือแบบสีสันต่างๆ สามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ต้องใช้ shortcut ไม่ต้องแฮก ไม่ต้อง jailbreak ทำได้ฟรี ไปดูวิธีกันเลยครับ วิธีการก็ง่ายสุดๆ ให้เพื่อนๆ อัปเดตแอป Instagram เป็นเวอร์ชันล่าสุด จากนั้นเปิดแอปขึ้นมา แตะแถบรูปตัวเราด้านล่าง แล้วแตะเมนู สาม ขีดด้านบน ในเมนูที่แสดงขึ้นมา เลือกการตั้งค่า ในหน้าจอการตั้งค่านี้ ให้เพื่อนๆ แตะบนหน้าจอค้างไว้ แล้วลากลงมาเลยครับ ใช่ครับ นี่เป็นเทคนิคไม่ลับ ตอนลากลงมาเพื่อนๆจะเห็นไอคอนอีโมจิโผล่ขึ้นมาด้วยครับ พร้อมกับเครื่องจะสั่นเบาๆเป็นจังหวะ ให้ลากลงมาด้านล่างสุด พลุจะระเบิดขึ้นมา พร้อมหน้าจอไอคอนแอปจะเปิดขึ้นมาเพื่อให้เราสามารถเลือกไอคอนของแอปที่ต้องการใช้ได้เลยครับ โดยมีให้เลือกถึง สิบสาม แบบจุใจ ชอบแบบไหน แตะเลือกได้เลยครับ อยากเปลี่ยนไอคอนเป็นรูปแบบคลาสสิกที่เคยใช้ก่อนหน้านี้ หรือแบบสีสันต่างๆ แตะเลือกได้เลยครับ เมื่อแตะเลือกในข้อความถามยืนยันที่แสดงขึ้นมา แตะตกลง เมื่อกลับไปที่หน้าจอโฮม เราก็จะได้ไอคอน IG แบบตามที่เราเลือกได้เลยครับ เพื่อนๆที่สนใจไปเปลี่ยนกันได้ ไปลองเล่นกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม และพบกับสอนใช้ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ